ไป ไปมีความสุขกับเขา ให้สมกับที่เราเสียใจ เฮ้อ เด็กสมัยนี้ ไม่ตามใจนิดหน่อยก็จ้องจะไปอย่างเดียว เฮ้อเหนื่อย อ่ะวันนี้นะครับแสงเหนือ เข้ามาดู ไร่โหระพาที่ปลูกไปนะครับ แปลงนี้แสงเหนือตัดคะน้าไปได้ประมาณสัก ยี่สิบวันนะครับไม่แน่ใจประมาณยี่สิบวัน แสงเหนือก็ปลูกโหระพาลงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับวิธีการปลูกโหระพา แสงเหนือปลูกแบบไหนนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับวิธีการปลูกแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่แสงเหนือปลูกแบบนี้นะครับนี่แสงเหนือปลูกไปแล้วโหระพาเป็นแล้วนะครับอ่าดู ดูนะครับว่าโหระพานี่เป็นแล้วนะครับ เป็นต้นแล้วนะครับผม อ่ะ มาดูกันเลยครับว่าแสงเหนือปลูกแบบไหนนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ พี่ๆท่านใดสนใจจะใช้คอพีนาเพอร์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ inbox มาสอบถามแสงเหนือได้นะครับหน้าร้านทั่วไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของแสงเหนือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับวันนี้วันที่ห้าตุลานะครับแสงเหนือก็จะมาปลูกโหระพานะครับผม แสงเหนือใช้ร่องเก่านะครับเพิ่งจะตัดคะน้าไปได้อาทิตย์หนึ่งก็จะปลูกเลยนะครับร่องเก่าวิธีการปลูกก็ จะเอาไม้ทิ่มเป็นรูหลุมนะครับแล้วถึงจะใส่ต้นกล้าลงไปนะครับ ถ้าปลูกแบบนี้อัตราการรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ไม้นำให้เป็นหลุมก่อนอัตราการรอดจะน้อยนะครับเคยทำแบบนั้นแล้วอัตราการรอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมือใหม่ลองเริ่มปลูกกันได้นะครับปลูกน้อยๆก่อนกันได้นะครับ มีประสบการณ์เราค่อยปลูกกันเยอะนะครับผมตัดไว้ส่งตลาดได้นะครับตลาดสี่มุมเมืองก็ไปกันได้นะครับ ใครก็ขายได้นะครับโหระพาขายไม่ยากเพราะปลายปีราคาจะดีมากนะครับ แต่ราคาดี ก็จะทำยากหน่อยนะครับ เอ่อปลายปีแบบนี้จะเป็นโรคเชื้อราส่วนใหญ่จะเป็นโรคเชื้อรานะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ ปลูกหนึ่งครั้ง ตัดได้หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม